เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ทักทายพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ เบิ่งอีสานคลิปนี้ ส่วนพี่ส่วนน้อง มาเลาะเบิ่งชุมชนในเขตท้องที่ใกล้เขาใหญ่กันครับ ว่าเพิ่นมีความเป็นอยู่จังใด สภาพเศรษฐกิจของชุมชนเพิ่นดีบ่ ในฐานะที่หมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ท่องเที่ยว ส่วนหนึ่งพี่น้องท่านผู้ชมกะได้แวะเวียนมาเห็นมาพ้อ อยู่บ่อยครั้งบ่อยคราล่ะครับ ในคลิปนี้ เฮากะมาหูจักในส่วนของความเป็นมาของชุมชนเพิ่นนำกันครับ หมูสีเป็นตำบลหนึ่งในเขตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เดิมที่ขึ้นอยู่กับอำเภอสีคิ้ว เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ทางราชการเพิ่นได้จัดตั้งกิ่งอำเภอปากช่องขึ้น ก็จังได้ถูกโอนย้าย ให้มาอยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอปากช่อง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วก็ได้มีการกำหนดเขตปกครองใหม่ เมื่อตั้งตำบลตาล่องขึ้น เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากนั้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้มีการตั้งหมู่บ้านคลองปูนขึ้นมาอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งแยกออกมาจากบ้านคลองดินดำ แล้วก็ได้ตั้งบ้านอุทุมพรพัฒนา ขึ้นมาอีก แยกออกมาจากบ้านคลองเดือ พื้นที่ทั้งหมดก่อนหน้านั้นอยู่ในการบริหารดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลครับ ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันตำบลหมูสีมีฐานะเป็นเทศบาลตำบล โดยมีประกาศจากทางกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยอาศัยซึ่งอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบล ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมหมู่บ้านทั้งหมดในตำบลหมูสี แต่ก่อนแต่เดิมพื้นที่ของเขตบริเวณนี้ก็เป็นป่าดงดิบครับ เป็นว่ามีราษฎรได้เข้ามา หักล้างถางพงสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่ เพราะว่าทางราชการเพิ่นได้ประกาศเขตอุทยานเขาใหญ่ ผู้ที่อยู่อาศัยในเขตบริเวณนั้น ก็จังพากันอพยพโยกย้ายลงมาจากอุทยานแล้วก็พากันมาจับจองพื้นที่บริเวณแถวนี้เป็นเขตทำอยู่ทำกินเรียกว่าสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างที่อยู่อาศัยพี่น้องที่เพิ่นได้พากันมาตั้งหลักปักฐานอยู่ในแถบถิ่นแถวบริเวณนี้ ในยุคแรกก็มีภูมิลำเนามาจากหลายท้องที่นะครับมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างภาคทั่วประเทศนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนทั้งสระบุรี ปาจีนแล้วก็พี่น้องจาก ทางโซนอีสาน มาสร้างบ้านแปลงเมืองเฮ็ดที่อยู่อาศัยสร้างที่อยู่ทำกินจนเกิดเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน และก็ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหมูสี ซึ่งพื้นที่รอบๆเบื้องบริเวณกะเป็นที่ราบเชิงเขาครับมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเก้า ตารางกิโลเมตร คิดเป็นไร่กะประมาณ หกหมื่นแปดพัน สองร้อยสี่สิบสี่ ไร่หรือว่า ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร รวมกับเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ท้องที่ของตำบลหมูสีที่นำพาพี่น้องมาเบิงมาชมอยู่นี่นะครับ อาณาเขตฝั่งด้านทิศเหนือติดกับตำบลหนองน้ำแดง แล้วก็ตำบลขนงพระ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ของจังหวัดนครนายก แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลโปงตาล่อง ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับเขตตำบลพญาเย็น ในเขตพื้นที่การปกครองของตำบลหมูสีก็มีอยู่นำกันสิบเก้าหมู่บ้าน ก็ถือว่าเป็นตำบลใหญ่พอสมควรล่ะครับพี่น้อง ก็มีบ้านบุงเตยหมู่ที่หนึ่งบ้านไม้สามัคคีหมู่ที่สองบ้านทามาปางหมู่ที่สาม บ้านหมูสีหมู่ที่สี่บ้านกุดข่าหมู่ที่ห้า บ้านข้องเดือหมู่ที่หก บ้านไร่หมู่ที่เจ็ด บ้านข้องดินดำหมู่ที่แปดบ้านเลือดไทยหมู่ที่เก้า บ้านเหียวปากัง หมู่ที่สิบ บ้านวังตงโตน หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านท่าสร้างใต้หมู่ที่สิบสอง บ้านวังประดูหมู่ที่สิบสาม บ้านเกาะแก้วหมู่ที่สิบสี่บ้านข้องเสือหมู่ที่สิบห้า บ้านท่าสร้างเหนือหมู่ที่สิบหก บ้านข้องเพนหมู่ที่สิบเจ็ดบ้านอุทุมพรพัฒนาหมู่ที่สิบแปด แล้วก็บ้านข้องปูนหมู่ที่สิบเก้า นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่นำมาฝากพี่ฝากน้องครับในช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับด้วย มรสุมทางธรรมชาตินั่นแหละครับ ได้เห็นชุมชนเพิ่นกะเรียกว่าสมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นแหละครับเศรษฐกิจ สภาพสังคมความเป็นอยู่ของพี่ของน้อง ในเขตตำบลก็เรียกว่าอูฟู่ล่ะครับและก็ในส่วนหนึ่งก็ เป็นน่าอิจฉาพี่น้องในท้องถิ่นครับที่เพิ่น มี หม่อง พักพิงหม่องอยู่อาศัย ในเขตธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะครับ นำบริบทชุมชนพร้อมด้วยข้อมูลพื้นฐาน ของชุมชนเพิ่นมาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องพ่อหูคร่าวๆแล้ว กะสิลาพี่น้องท่านผู้ชมล่ะครับ ไว้พบพ้อกันใหม่เนาะฝากท่านผู้ชมในเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำ แม่โชคดีมีสุขทุกท่านครับ